สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Kwebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องครัวของฮอกวอตส์นะไม่ใช่อะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น deck Dobby ครับแล้วก็เลยอยากจะมาถ่ายคู่กับ พ่อครัวเนาะเอลฟ์ประจำฮอกวอตส์ครับก็เป็นตัวแทนของ Dobby ไปเนาะเพราะว่าเราหา Dobby ถ่ายด้วยไม่ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนี่ผมเปิดให้ดูก่อน Mystery Wheel ครับมา ผมดอง Clockturn Key เนี่ยไว้ 34 อันนะซึ่งถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยมันจะมีแพ็คที่สามารถซื้อได้ด้วยเพชรที่เราสะสมไว้เนี่ยแพ็คละประมาณ 1,680 ครับตีไปประมาณ 1,700 เนาะก็ตกว่าตัวประมาณ 100 เพชรต่อ 1 ดอกเราซื้อไว้แพ็ค มันจะมาครั้งหนึ่งเนี่ยต่อตู้ 1 ตู้นะแต่ว่าตู้ที่แล้วผมไม่ได้เปิดครับก็ดองไว้ 17 ดอกตู้นี้อีก 17 ดอกนะก็เลยเอามาเปิดทีเดียวใน วันนี้แล้วกันนะนี่ครับ3ดอกสิ่งที่อยากได้ก็คงเป็นไม้กวาดไม้กวาดก็เท่ดีนะเป็น Legendary ครับเพราะว่าเรายังไม่มีไม้กวาด Legendary แต่สิ่งที่อยากได้มากกว่าคือชุดนะชุดกับนกฮูกครับนกฮูกก็น่ารักดีนะเรายังไม่มีนกฮูก Legendary ใช้เลย ส่วนชุดเนี่ยผมชอบมากเลยครับเนี่ยที่เขาก็น่าจะชอบกันหลายคนนะเห็นเปิดกันไปหลายคนแล้วในเกม เป็นสีดำแล้วก็แซมด้วยสีประจำบ้านนะอาจจะเป็นดำแดงดำเหลืองดำเขียวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมชอบสีฟ้าซึ่งดำฟ้าก็โอ้โหเท่นะผมว่าเท่มากครับเพราะฉะนั้นก็มาดูกันว่าจะได้อะไรมานะ34 ดอกน่าจะได้มาสักอย่าง2อย่างไหม ไปลองดูกันครับ เดี๋ยวสุ่มรัวๆไปเลยนะ อ้าวแล้วเราได้นกฮูกครับโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะก็น่ารักดีครับอย่างน้อยก็เป็นนกฮูก Legendary ตัวแรกเรานะ ไม้กายสิทธิ์เนี่ยผมมีอยู่แล้วเนาะไม้กายสิทธิ์ Legendary เคยเปิดได้เมื่อ2ตู้ก่อนครับ งั้นอันนี้ก็เป็นนกฮูกถือว่าไม่ซ้ำนะหมายถึงว่าไม่ซ้ำกับ Legendary ที่มีอยู่แล้วโอเค ไปกันต่อครับเผื่อเรายังมีโอกาสได้ชุดนะเพราะว่าเราเหลืออีกตั้ง19ดอกนะ โอ้โห น้ำยา3ขวดครับเหลือจะเชื่อ โอเคมาดูกันที่ดอกสุดท้ายนะเหลือดอกสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งปกติเขาจะบอกว่า17ดอกเนี่ยควรได้1อันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้ก็ได้นะ โอเคครับ ก็ล้างน้ำยามา <laughs> น้ำยาหมดตู้เลยนะ โอเคก็ไม่เป็นไร น้ำยาเนี่ยจริงๆแล้วใช้ประโยชน์ได้น้อยที่สุดเลยเนาะ เพราะว่ามันก็แค่ป้องกันแรงครับ เล่นเรื่อยๆมันก็แรงขึ้นเองอยู่แล้วเนาะ ก็ถือว่าได้มาแค่นกฮูกแต่ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวไปดูเกมกันต่อเลยดีกว่าครับ มาครับ มาดูกันนะสำหรับ deck Dobby ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ครับที่อยากจะมาเล่น deck Dobby เนี่ย เพราะว่าเจออวาดาเยอะมากๆครับในวันก่อนๆนะ แล้วไปผมดันไปเล่น deck แฮร์รี่ไง มันมี skill ที่ต้องเล็งเยอะเนาะ พอทีเนี้ย deck แฮร์รี่ deck เฮอร์ไมโอนี่เจอ Dobby เข้าไปเนี่ย โอ้โห ปวดหัวมากครับ มันเล็งยากมากนะ deck ที่ชนะทางก็อาจจะเป็นพวก deck summon หรือพวก deck อย่างเซรัสเนปนี่ก็พอใช้ได้ครับ เพราะว่ามันมีเจ้า Time Turner เดินตีตามได้เนาะ ส่วน deck Dobby ที่เราจะมาเล่นเนี่ยจะเป็น deck Dobby สายเวทนะ ก็จะเน้นไปที่เวทเล็กๆเยอะๆครับ ที่เน้นเวทเล็กๆเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้ว Dobby สามารถเล่นได้หลายสายมากนะ เล่นอะไรก็ได้เล่นสาย summon ก็ได้เล่นอะไรก็ได้ตามแต่ที่เลเวลมี จริงๆเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ flexible คล้ายๆกับเบลทิกเลยแต่ก็จะต้องมี damage สำคัญบ้างเพื่อที่จะได้ปิดเกมเขาได้เนาะการ์ดที่สำคัญสำหรับผมเนี่ยที่ผมจะเอาไว้ใน deck Dobby เสมอก็จะเป็น Golden Snitch ครับ หรือเมื่อก่อนก็คงจะต้องเป็นเจ้าBaby Manticore เนาะเพราะว่า Dobby เนี่ยเดินเยอะมากครับ ไม่งั้น move จะหมดก่อนคนอื่นเนาะก็เอา Golden Snitch มาช่วย อีก 2 อย่างก็คือ Prior Incantato กับ Oculus ครับ เอามาใช้ร่วมกันนะ เป็น Oculus 2 ครั้งครับ เพราะว่าเราจะพก Kevin Farrell ไปด้วย เนื่องจาก Dobby เนี่ย หลังจากที่เรา warp เนาะมันจะมีร่างปลอม แล้วถ้าอีกฝ่ายเขาเล็ง skill ใส่เราแล้วเราหลบทันเนี่ย skill มันไปโดนร่างปลอม ร่างปลอมตายเนี่ย จะทำ damage เท่ากับ basic attack ของเรานะ ใช่ไหม เท่าหรือเปล่า หรือว่า เดี๋ยวนะ ไม่เท่าครับ 126% ของ Attack เรา ก็คือเพิ่มมาอีก 1 ใน 4 จาก 23 ก็จะประมาณ 26 27 ประมาณ 27 ตีไป 27 28 27 28 ต่อ 1 ครั้งเนี่ย เราหลบได้ 10 ครั้งก็ 280 แล้วนะ แรงมากครับ แล้วยิ่งถ้าสมมติว่ามีเควิน แฟเรล อยู่บนสนาม แล้วก็ทำเราเก็บ stack การโจมตีได้เนี่ย มันก็จะแรงขึ้นไปอีกเนาะร่างปลอม Dobby เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอามาให้ใช้ให้คุ้มเลยครับ ทั้งร่างปลอม ทั้งออฟคูลัสก็จะแรงไปด้วยกันเนาะ ด้วยเควินครับ แล้วก็ออฟคูลัส2ครั้ง ส่วนใบอื่นๆเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้อย่างที่บอกนะ เป็น summon ก็ได้ อย่างเอาMonster Book of Monster มาก็ได้ เพราะมันก็เก่งเนาะ หรือว่าเอาเอ็กเพรียมัสเอาเป็นสายบัตเจอร์ก็ได้ครับ เป็นกุไฟ เป็นสายฟ้า จะมาเล่นกับ Fire Cap จะมาสร้างรังจะอะไรอะไรผมว่าได้หมดเลยนะ จริงๆแล้วเพราะ Dobby เนี่ยมันเป็น Echo ที่ไม่ได้ช่วยให้การ์ดเก่งขึ้น แต่ว่ามัน ยื้อเกมได้เนาะมันวับไปวับมาอะไรเงี้ย มันจะทำให้อีกฝ่ายเขาเล็ง damage พวกการ์ดที่ต้องเล็งเนี่ยไม่โดนเลยอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเสีย mana ไปฟรีๆมากๆครับ ส่วนตัวเราเองเนี่ย เราก็จะทำ damage ใส่เขาได้เรื่อยๆเนาะถ้าเขาไม่ใช่ Dobby ด้วยกันเองอะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่าที่ผมมาเล่น deck สายเวทเนี่ยก็เพราะว่านี่เลย ถ้าทุกคนดูมันมีบวกครับDobby ที่ผมได้มาเนี้ยบวกการ์ด spell เล็กๆ จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับแฮร์รี่มากๆเลยนะ บวก Expulso 2 บวก Infectus บวก Oppugno บวก Bewitched Snowball อันเนี้ยถ้าเป็นของแฮร์รี่เนี่ยจะดีมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นของ Dobby ไง แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่า Dobby มันก็ใช้ได้เนาะรวมถึงนี่ครับ Whomping Willow ซึ่งจริงๆเอาไปเนี่ยก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ แต่เห็นมันบวก1ก็ลองเอาไปแล้วกันเป็นเวล11ครับ จริงๆปูผมก็เวล11อยู่แล้วโดยไม่ต้องบวกเนาะก็เอาไปได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน Companion อีก 2 ตัวก็เอาอะไรไปก็ได้ที่มันเก่งๆเนาะบางคนเล่น Dobby ก็อาจจะเอารูเบียสแฮกิตไปเพื่อช่วยเร่ง move อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าผมมองว่า Companion ตัวที่ 3 ผมอยากปิดเกมแล้วครับ ก็เลยเอามิโนวามังกรเกาไป เพื่อทำให้อีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้นแล้วเราก็เอาพักโนกับ เจ้า ออคูลัสเนี่ยยัดหน้าอีกฝ่ายไปเลยเนาะ รอนก็เอามาคุมเกมตอนช่วงกลางเกมครับ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวลองไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ เจอกับคนเกาหลีครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ Diamond อยู่นะ ยังไม่ได้ไต่เท่าไหร่ครับ เพราะว่า ไต่ไปก็อารมณ์เสียนะ บางทีเจอเวลเยอะๆ วันก่อนเล่นแฮร์รี่เจอ อัมเฟนไอ้เจ้าตัวแรกอะเวล17ครับ ออพโนไป2ทีบวกกับ basic attack ตั้งนานนะ กว่าจะตาย1ตัว อัมเฟนแฮกริดด้วยนะครับ ผมเดิน1ทีก่อนเพื่อเก็บ warp ไว้นะ แล้วเดี๋ยวเรารอตั้งเควินครับ รอดูว่าเขาจะทำอะไรนะ เอาพอกโนมาเราเอาพอกโนตามครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเขาบินมาก็โดนคู่ไปเลยนะ
Expulso. All right, here goes nothing. Expulso.
ผมมารับ ไอ้เจ้าเมฆสายฟ้าให้เควินนะ
Whomping Willow.
ไม่อยากให้เควินโดนครับ
Golden Snitch.
โอเค อันนี้ไม่แย่เท่าไหร่
Obscurus.
อุ้ยเควินโดนโถทำไมมันไม่ฉีดเรา ผมคิดว่ามันจะฉีดเราแล้วก็ไอ้นี่นะ
Obscurus.
เฮ้ยคิดว่าเขาใช้ skill อื่น
Expulso.
โอเคครับ ไม่เป็นไรนะ เลือดเราตามอยู่ประมาณ300ครับ แต่ว่า เราน่าจะยังไหว หรือเปล่า ตั้งไหม ยังไม่ตั้งแล้วกันครับ
Inflatus. The witch snowballs.
อันนี้ผม warp เพื่อเอาระยะเฉยๆนะ
Oppugno.
ตอนมันผ่ารัวๆเดี๋ยวผม Oculus ครับ เพื่อหลบ damage สายฟ้านะ
Expulso. Obscurus. Obscurus.
Oculus คืนครับ เราจะได้ damage แรงกว่าเขานะ
Thunderstorm.
All right, everyone. I'm always fine. All right, everyone.
Expulso.
We're in this together now. That's it for me.
Inflatus.
Good luck.
The witch snowballs. Obscurus.
แล้วเราก็ Oculus ยัดหน้าไปด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเดินรอไว้เลยนะ นี่ครับเขา Oculus แน่นอนนะ แล้วเราก็ Oculus สวนครับ เรียบร้อย อย่างที่บอกนะ มันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆ skill มันจะหลบได้นะ อันนี้ขนาดผมไม่ได้หลบแบบตั้งใจหลบแบบ 100% นะ ไม่ได้แบบโฟกัสมากครับ เพราะว่าทำคลิปไปด้วยเนาะ อย่างถ้าคนที่เขาเล่นดีๆเนี่ย เขาสามารถที่จะ เตรียม warp ไว้ได้ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Oculus เนี่ยโดน damage แรกปุ๊บเขาหลบปั๊บเลยครับ บางทีเนี่ยผมลืมเก็บนะ ลืมเดินอะไรเงี้ย ถ้าคนช่ำๆเนี่ยที่เคยเจอก็คือเดินปุ๊บ เอ้ย warp ปุ๊บเดิน warp ปุ๊บเดินเลยนะ เพื่อที่จะได้ warp ต่อไปเลยครับ ไม่โดน damage เลยนะ แต่เมื่อกี้ Golden Snitch เราขึ้นหรือเปล่านะ ทำไมผมรู้สึกผมไม่ค่อยได้ใช้ Golden Snitch เลย อันนี้เปิดมาใช้ Golden Snitch ไปก่อนเลยนะ แล้วก็เดินทีนึงครับ รอ warp ไป
All right.
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าเราจะตั้งเควินได้หรือเปล่านะ
All right. Here goes Obscurus.
เขาฉีด Golden Snitch เรา ซึ่งเราก็เก็บ stack จากเขาไปเนาะ หลบมาครับ เดินทีนึง แล้วเดี๋ยวรอ Oculus รอบ2นะ
Obscurus.
เรียบร้อยครับ อันนี้ที่ผมรีบ Oculus เลยเนี่ย เพราะว่าเขายังโดน damage แรงอยู่นะ ก็เลย ให้โดนไปหน่อยครับ เดี๋ยวรอดูว่าหมอกเขาเปิด เขาทำอะไรอยู่ในหมอกนะ ไม่ทำอะไรครับ ดังนั้นผมสะกิด
Expulso.
ทีนึงแล้วกัน
Oppugno. Bombastic bomb. Inflatus.
เฮ้ย ผมกดผิด จะกด V V ครับ สเต็ปเดิมนะ อะไร ตั้งต้นไม้ไป
Expulso.
เดี๋ยวโปโซ่ไปครับ เราเดินมาตีหน่อยนะ ไหนๆมันก็มาอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับ
Oppugno.
เอาแล้วทำไมเขาไม่ฉีดใส่ผมอ่ะ แปลกจัง
But we work together. All right, everyone. We're in this together now.
ผมรอนไปเลยนะเทมโปไปเลยครับ เพราะว่ายังไงคาซันด้าเขาก็ใกล้ตายอยู่แล้ว
Inflatus.
Get this over with.
Obscurus.
เอาคูลัสคืนไปเลยครับ แรงๆนะ แล้วก็เดินไว้ที่หนึ่งก่อน พร้อมกับเอาคูลัสตามครับ อีกรอบ โอเค แล้วรอนเราได้นี่ฟรีด้วย
For me, good luck.
นะ
Oppugno.
เอ เขาเล่นแบบ
Expulso.
ไม่สนใจไอ้นี่เลยนะ
Blast and its strength. Inflatus. Bewitched Snowballs.
เล่นแบบไม่สนใจผมเลยครับ โดนไปนะทางแรงครับ
Histy. Bewitched
2 snowball ไหม <laughs> จริงๆไม่จำเป็นนะ2 snowball จริงๆเมื่อกี้เราไอ้ นี่ไปใส่เขาเลยก็ได้ครับ เอาคูลัส2ครั้งไปใส่เขาเลยก็ได้นะ จะติดเล่นไปหน่อย จบแล้วล่ะครับ
Inflatus.
เฮ้ย เห็นไหมไม่โดนหรอก
Bewitched Snowball.
บีวิสโนบอลรอเลย พอมี Golden Snitch มาเนี่ยมันเก่งขึ้นมากๆเลยนะ Dobby ครับ ผมถือว่าเป็น deck top meta ขึ้นมาเลย ถ้าคนเล่นเป็นเล่นเก่งนะ เก็บ warp ไปได้เนี่ย มันหลบได้ทุก skill หลบได้ทุกการ์ดเลยครับ นอกเหนือจากพวก summon ที่เลเวลเยอะๆ หรือแบบไม่ได้เอาการ์ดเคลียร์ไปอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเตรียม deck ไปเจอ meta แบบไหนด้วยครับ สมมุติว่านะ ตอนนั้นเวทเยอะ ก็อาจจะใส่เนบิวลัสไป อาจจะใส่พวก การ์ดกัน damage ไป การ์ด heal อะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเจอ summon เยอะก็อาจจะใส่พวกคอนฟิงโก้ หรือใส่ summon ไปสู้อะไรเงี้ย ถ้า summon เราเวลเยอะด้วยอะไรเงี้ยเนาะ โอเค เรามีนี่เรามี แต่ว่าออคูลัสผมจะยังไม่ใช้นะ ผมรอนี่ก่อนครับ ผมอยากได้
All right, I'll try. Here goes nothing.
Just another exam.
การ์ดกอล์ฟก่อนอ่ะ เฮ้ย ไอ้เจ้าปู โอเค การ์ดกอล์ฟเราเป็นใบต่อไปเนาะ แต่ว่าเควินเราตายนะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะ ตายอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมขอตีเฮอให้ตายก่อนแล้วกัน
Oh, this isn't what the book said.
แล้วเดี๋ยวค่อย เอาคูลัสใส่เขาฮะ
Inflated. Bewitched Snowballs.
ไม่โดน
Oppugno.
เราเอาคอโน่มาอัดหน้าเขาไปด้วยอีกทีนึงครับ เดินไปใส่เขาหน่อย นี่เนี่ย
Golden Snitch.
Golden Snitch มาก่อนครับ ออกมา Thunderstorm รัวๆนะ
All right, everyone.
ไม่เป็นไร
We're in this together now.
เฮ้ย ขอ
All right, everyone.
อ้าว แล้วมาพอดีตอนที่เรากดไอ้นี่ครับ
We're in this together now.
Obscura.
เราเคลียร์ ด้วยออคูลัสไปก่อนเลยนะ
Sorry, mate. Oh, no. That's not how you play Wizard's Chess.
Atmosphere charm. Obscura.
ออคูลัส2รอบไปเลยแล้วกัน อยากให้การ์ดมันเรียงกันเฉยๆนะ แล้วเดี๋ยววาร์ปหนีเอาครับ มันจะมาไม่ถึงแล้วไหม มาไม่ถึงแล้วครับ
Expulso. Inflatus.
ไม่โดน โอเค งั้นไม่ใช้ครับ
Golden Snitch.
ตอนแรกว่าจะบีวิสโนบอลนะ เฮ้ย ทำไมไม่วาร์ปออก โอเค ไม่เป็นไร ได้เตรียมวาร์ปไปครับ ลืมนะ
Oppugno. Bewitched Snowballs. No.
เฮ้ย ไม่ทัน มันรัวๆแล้วครับ
Obscura.
เราใช้ ออฟฟูรัสหลบ damage ตอนมันรัวๆนะ
Inflatus. Expulso.
Defeat is only temporary.
Atmosphere charm. Oppugno.
Carry on. Shall we begin?
ใช้ double ไอ้นี้ไปเลยเหรอ
Golden Snitch.
โอ้ย แล้วผมไม่ได้ใช้ออฟฟูรัสเนี่ย
Obscura.
อันนี้ผมเล่นพลาดเยอะนะ จังหวะนี้ ถ้าทุกคนดูดีๆ
Obscura. Obscurus.
โอเค
Atmosphere charm. Expulso.
ผมไม่ได้เก็บเดินไว้เลยอ่ะ อ๋อ แล้วทำไม
Incendio.
เอฟพอโซไม่โดน
Oppugno. Inflatus. Bewitched Snowballs. Thunder. Obscurus.
โอเค เราต้องหวังพึ่งออฟฟูรัสรอบสุดท้ายแล้วครับ จังหวะนี้ ถ้าไม่ตายก่อนนะ ตายก่อนครับ อันนี้โดนเยอะไปหน่อย ไม่ได้วาร์ปนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน เพราะว่าถือว่าเป็นเกมที่ผมเล่นพลาดนะ เลือดเขาเหลืออยู่แค่ประมาณ 300-400 เอง มาครับ เฮ้ย ทำไมคนนี้เลเวลน้อยอยู่นะ แสดงว่าน่าจะเก่งเอาเรื่องครับ
Niffler. Atmosphere charm.
All right.
Oppugno.
All right. Here goes nothing.
Obscurus. Obscurus.
ผมไม่รู้ว่าเขาเอาเควินมาทำไมนะ แต่ ว่า
Sectum Sempra.
เราเอาไปก่อนเลยครับ เควินเขา อ๋อ เป็น Dobby เหมือนกันเนาะ
Kilos and
เเราจะโดนไหมล่ะเนี่ย
Expulso.
ผมตั้งต้นไม้แล้วกันครับถ้างั้นให้เขาเสีย move เยอะๆนะ
Atmosphere charm. Inflatus. Bewitched snowballs. Oppugno. Obscurus. Expulso.
Now you're in trouble.
I've always fancied myself a knight. All right, everyone, we're in this together now. Confringo.
I'll get you for this.
เฮ้ยผมเล็งต่ำไปนิดนึง
You're all set for me. Good luck. Expulso. Expulso. Inflatus. Oppugno. Bewitched snowballs. Oppugno. Atmosphere charm. Incendio. Obscurus.
เขาน่าจะยังเล่นไม่ได้ช่ำมากนะเหมือนเขาลืมเดินตลอดเลยครับ
Expulso. Obscurus.
โอ้ย วาร์ปนะจังหวะนี้
Expulso. Atmosphere charm.
This is how one properly holds a wand here.
Bewitched snowballs. Sectumsempra. Inflatus. Oppugno. Expulso. Obscurus.
เนี่ยจริงๆเขาต้องเดินเพื่อรอหลบวาร์ปผมนะ เฮ้ยรอเพื่อหลบ ไอออคูลัสผมนะเนี่ยอันนี้เขาเดินแล้วครับ
Failure? Oh my.
แล้วพอเขาวาร์ปปุ๊บเราก็ใช้เลยนะเพราะว่าเขาไม่มีวาร์ปแล้วครับ
Obscurus. Expulso. Expulso. Inflatus.
เรียบร้อยครับอันนี้น่าจะยังไม่ได้ช่ำมากแถมกับการ์ดเลเวลน้อยด้วยนะงั้น damage เราก็จะต่างกันมากครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มกาชาตอนต้นคลิปนะเราได้มาเพียงแค่นกฮูกน่ารักน่ารักตัวหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่มีนกฮูกระดับอื่นใช้ครับไอ้นกฮูกที่ผมใช้เนี่ยก็ตั้งแต่ตั้งต้นเนาะไม่เคยสุ่มได้นกฮูกจากที่ไหนเลยครับ แล้วก็3เกมที่เอามาให้ดูกันเอ้ยจริงๆ4เนาะเพราะว่ามีเกมแพ้ด้วยเกมหนึ่งครับ ก็ถือว่าดูกันสนุกๆแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะมันเป็นเด็กที่สนุกมากครับใครยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยลองดูนะ ทริคมีเพียงอย่างเดียวคือเดินเสมอนะก็คือ warp ปุ๊บเดิน warp ปุ๊บเดินนะ ก็คือเก็บ warp ไว้เพื่อหลบ skill เขาตลอดครับบางทีผมก็ลืมทำเนาะถ้าดูในคลิปเนี่ยบางจังหวะก็ ถือเดินไว้ แล้วพอเขาใช้ skill มาก็ลืมหลบอะไรเงี้ยลืมแบบจะเดินจะหลบด้วย warp แต่ว่าเป็นการเดินแทนก็จะหลบไม่ทันอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้วสามารถคลิกรัวๆได้นะ แบบคลิกเพื่อเดินแล้วก็ warp เลยทันทีอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคนมือไวพอก็สามารถทำได้ครับแต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็จะต้องไปลองดูนะว่าต้องกดยังไงครับ มันถึงจะ warp ได้เร็วที่สุดถ้าสมมติว่าลืมเดิน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย อยากให้ผมเล่น deck อะไรต่อไป หรืออยากดูการ์ดใบไหนเป็นพิเศษ สามารถบอกได้หมดเลยนะ Echo การ์ดนู่นนี่นั่น หรือไม่ก็รอดูว่าคลิปต่อไปผมจะสุ่มได้การ์ดใหม่หรือเปล่านะ การ์ดใหม่กำลังจะมาใช่ไหม ทุกคนน่าจะเห็นข่าวแล้วครับ ถ้าใครติดตามเกมนี้อยู่ สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ